ที่ล่าช้าที่ผ่านมาเงินประกันสังคมเพราะอะไรเวลาจะไปรับเงินประกันสังคมต้องมีนายจ้างกับลูกจ้างปรากฏว่าลูกจ้างไปขอลงทะเบียนเพื่อรับเงินทดแทนประกันสังคมแต่ลูกนายจ้างไม่ยอม ไปลงนาม ไม่ยอมไปเซ็นมันต้องเซ็นคู่กันเพราะว่านายจ้างก็ชดเชยลูกจ้างก็ชดเชยเข้ากองทุนประกันสังคมร่วมกัน นะครับพอชดเชยร่วมกันเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือหักเงินเดือนทั้งสองฝ่ายนายจ้างก็ต้องจ่ายลูกจ้างก็ต้องจ่ายจ่ายเสร็จก็ไปให้กองทุนประกันสังคมกองทุนประกันสังคมก็จะเก็บเงินเหล่านี้ก็คือเงินเงินของลูกจ้างกับนายจ้างถ้าจะเอาออกก็ต้องทั้งลูกจ้างทั้งนายจ้าง ผมก็เคยเสนอว่าถ้าไม่ได้ก็ให้เจ้าที่ทำการพิจารณาเป็นการชั่วคราวในยามสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะกำลังวิกฤตบางคนก็ล่าช้าตอนนี้จ่ายไปแล้วยังก็จ่ายกันเป็นล้านละเป็นล้านคนที่รับแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นแต่ก่อนเข้าเรื่องเนี่ยก็มีฝากประชาสัมพันธ์นี่ของเพื่อนผมนะนะเป็น น้องสาวที่ เรียนปีเอกด้วยกันนะแล้วก็เรียนเรียนกฎหมายด้วยกันนะน้องเฟิร์สเขาบอกว่าเขาทำ ด็อกเตอร์หมูแดดเดี่ยวนะจบด็อกเตอร์แล้วมาทำหมูแดดเดี่ยวนะครับเป็นหมูแดดเดี่ยวขนาดแท้ที่ผ่านกระบวนการ ให้เป็นหมูแดดเดี่ยวที่ไม่ใช้หมูตากลม หรือหมูสดนะ จึงทำให้ ทำแล้วนำไปทดลองแล้วมีความกรอบแต่นุ่มใน แล้วก็ยังสะอาดถูกหลักอนามัยมีให้เลือกสามรสฮะก็รสดั้งเดิม รสเค็ม รสเค็มน้ำแล้วก็หวานตามมีกลิ่นหอมแล้วก็รสที่สองคือรส เทอริยากิมีแบบนี้ด้วยนะครับมีรสหวาน นำเค็ม มีกลิ่นหอมซอสญี่ปุ่น แล้วก็สามรสหม่าล่ามีรสจีนด้วยมีรสฝรั่งด้วยญี่ปุ่นเกาหลีใต้ด้วยนะฮะ มีรสเผ็ดร้อนหวานอ่อนเค็มตามมีกลิ่นหอม ซอสหม่าล่านะครับก็สามารถ add ไลน์ได้ดร ดี อาร์ ปิง พี ไอ เอ็น จี หนึ่งสองเก้า นะครับ หรือเพจที่ชื่อว่าด็อกเตอร์ หมูแดดเดียว ศูนย์ เก้า หก สอง หก แปด สาม แปด เจ็ด ห้า ใครสนใจก็ไปลองซื้อไปทานดูนะฮะ ก็เขาขอให้พูดซะหน่อยโอเคผมก็พูดให้ <laughs> นะโอเค ก็เป็นของเฟิร์สเฟิร์สนะฮะซึ่งเป็น ที่ปรึกษา รัฐมนตรีท่านหนึ่งนะฮะก็ฝากมาพยายามพันธ์ตอนนี้น้องเข้าไปเป็น ที่ปรึกษารัฐมนตรี นะครับเรียนกฎหมายมาด้วยกันนะครับเอาละประเด็นที่น่าสนใจวันนี้นะครับก็เรื่องของ เงินประกันสังคมเงินประกันสังคมเนี่ยก็ ปรากฏว่า ต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะ ก็เรียนหุ้นส่วนว่าเงินประกันสังคมนั้นเนี่ย เป็นเงินที่เป็นชุดแรกเป็นเฟสแรกที่ประชาชนจะต้องได้รับนะตอนแรกนะบอกว่าจะจ่ายครึ่งหนึ่งจากอัตราเงินเดือนคือไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทคือได้เท่าๆกับคนเงินเยียวยาเนี่ยต่อมาเนี่ยหม่อมเต่าก็จะให้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทอัพขึ้นไปถึง เจ็ดถึง เก้าพัน กว่าบาท ปรากฏว่าบอร์ดเขามีปัญหาเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมเขาหักบอร์ดเลยเขาหักหม่อมเลยนะครับปรากฏว่าหม่อมเต่าฮะก็ออกมาบอกว่าย้ำจ่ายเงินเยียวยา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้บอร์ดพิจารณาอีกทีบ่นเงินเข้าเงินประกันสังคมน้อยกว่าประเทศอื่นยันคอมพิวเตอร์กระทรวงแรงงานล้าสมัยจริงๆนะครับสรุปจากจากซื้อนะ ก็คือหม่อมราชวงศ์จัตุมงคลโสนกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดความคืบหน้าแนวคิด จะเสนอต่อที่ประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรัฐมนตรีครม.วันที่สิบสองพฤษภาคมนี้ที่สำนักงานประกันสังคมปรับเพิ่มเงินกรณี ว่างงานเหตุโควิด สิบเก้า ให้เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ที่มีการลงทะเบียนขอเยียวยาจำนวน เก้าจุดเก้า แสนล้าน เก้าจุดเก้า แสนคนนะครับ จากเดิมร้อยละหกสิบสองเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้าล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการบอร์ดประกันสังคมไม่เห็นด้วย เพราะเกรงจะกระทบต่อเงินกองทุนระยะยาว จนถึงขณะนี้ตนยังไม่ได้รับเอกสารรายงานผลอย่างเป็นทางการจากนาย สุทธินะฮะ สุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานบอร์ดประกันสังคมดังนั้นวันที่สิบสองพฤษภาคมนี้สิ่งที่จะนำเข้าหารือในที่ประชุมครม.จึงเป็นเพียงการรายงานความคืบหน้าการเยียวยาให้กับผู้ประกันตนในอัตราร้อยละหกสิบสอง นะครับ ผมจะรายงานต่อครม.ว่าจะจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนแล้วกี่รายเป็นเงินเท่าไหร่ส่วนการเสนอการจ่ายเงินเพิ่มเติมผู้ประกันตนเป็น ร้อยละเจ็ดสิบห้านั้น ในเมื่อวันนี้ยังไม่มีรายงานผลการประชุมของบอร์ดประกันสังคมมาก็ต้องรอก่อน แต่ไม่แน่นะอาจจะมีรายงานผลความคืบหน้าในเช้าวันอังคารและนำเข้าสู่ครม.วาระจรที่ได้ทุกอย่างนะเป็นไปได้เสมอ ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ ถามว่าแม้บอร์ดประกันสังคมจะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ นะครับมีแนวโน้ม ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานหรือไม่หม่อมราชวงศ์จตุมงคลกล่าวว่า คราวคราวก่อนได้ใช้อำนาจไปแล้ว ที่เพิ่มจากร้อยละห้าสิบเป็นร้อยละหกสิบสองแต่คราวนี้ขอดูเหตุผลของบอร์ดประกันสังคมว่ามีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ในส่วนตัว ไม่มีการพิจารณาแล้วเห็นว่าในกรณีนี้ผู้ประกันตนเดือดร้อนจริง และมีตัวเลขลงทะเบียนไม่ถึงหนึ่งล้าน การเพิ่มให้เป็นร้อยละเจ็ดสิบห้าแม้จะยาวถึงปลายปีก็ยังสามารถทำได้เพราะเงินกองทุนมีเงินสะสม สองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ไม่ได้เป็นภาระอะไรมาก แต่ก็ขึ้นกับว่าสามเดือนหรือหกเดือนคนว่างงานเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่นะถึงสองล้านคนหรือไม่นะครับหรือเรื่องของการจ่ายเงินนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ สามารถ ไปบริหารจัดการได้ เรื่องนี้เขาบอกว่าไม่ได้หยุดนะครับแต่เพียงแต่รอส่วนบอร์ดต้องไปคิดว่าจะเอาไม่เอานะครับแต่สำหรับผมเห็นว่าวิธีการมันอยู่ที่การบริหารจัดการ ผมมีหน้าที่เซ็นเวลาออกจากกระทรวงผมไม่คิดขัดแย้งกับใครบอร์ดประกันสังคมอยู่มานานกว่าผมเพิ่งเข้ามา ผมเพียงแต่มีแนวคิด เพราะเวลามีอะไรมาถามรัฐมนตรีเช่นเงินชดเชย ว่างงานบอกว่าล่าช้าก็ลองไปใช้วิธีของผมคิดว่าคอมพิวเตอร์ทำได้ ให้เขาทดลองเอารายชื่อคนที่ขอใช้สิทธิ์กรณีว่างงานไปคีย์ในคอมพิวเตอร์แต่เจ้าที่ทำแล้วไม่ได้เขาบอกว่าต้องรอให้คนครบ ห้าพัน คนคอมพิวเตอร์จึงจะทำให้ <laughs> ผมจึงรู้ว่าคอมพิวเตอร์ของประกันสังคมมีปัญหา นะครับล้าสมัยมานาน หม่อมหลวงหม่อมราชวงศ์จตุมงคลนะครับยังบอกอีกว่าในฐานะตนเป็นมีประสบการณ์เคยดูแลงบประมาณทำเรื่องเงินมาจึงเข้าใจดีถึงความรู้สึกของบอร์ดประกันสังคม และเจ้าที่ในสำนักงานประกันสังคมเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจเกรงว่าหากดำเนินการในแนวคิดนี้กองทุนจะเกิดปัญหาในอนาคตดังนั้นต้องให้เงินอยู่ในกองทุนไว้ก่อนเพราะต้องมีการเตรียมเงินจำนวนมากไว้จ่ายกับประกันตนที่เกษียณอายุเร็วๆนี้ นะ จะต้องจ่ายจำนวนมากและต้องนำไปจ่ายสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ประกันตนด้านอื่นๆด้วยอันนี้ก็น่าเห็นใจนะ แต่ยังเชื่อมั่นว่าหากมีการบริหารจัดการที่ดีกองทุนจะไม่มีปัญหา ตั้งข้อสังเกตได้ว่านับตั้งแต่มีกองทุนประกันสังคมมาสามสิบปี นะครับขณะนี้มีการนำเงินเข้ากองทุน ร้อยละ สิบสองจุดห้า เท่านั้นแต่ในประเทศพัฒนาเขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขานำเข้ากองทุนเนี่ยถึงร้อยละ สามสิบจุดห้า นะครับทำให้กองทุนมีเสถียรภาพเกิดความมั่นคงและดูแลการประกันตนแบบไม่ติดขัด ส่วนของประเทศไทยนั้นเห็นว่าควรนำเข้าประมาณร้อยละ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับเมื่อถามว่าที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เพราะมีแนวคิดปรับโครงสร้างกองทุนประกันสังคมหรือไม่นะครับหม่อมราชวงศ์ จตุมงคลกล่าวว่าส่วนตัว เห็นว่า ควรดำเนินการปรับปรุง กำลังศึกษาในรายละเอียดเพราะ ปรับ นับแต่มีการตั้งกองทุนยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแต่เรื่องนี้ยังคงไม่ได้ทำในเร็ววันนี้แต่ต้องรอให้โควิด สิบเก้า คลี่คลายและต้องอาศัย การศึกษาข้อมูลในรอบด้านนะครับ สรุปก็คือเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ยจ่ายไปหรือยังก่อน ตอนแรกก็มีข่าวหายหายหายสรุปไม่หายนะยังอยู่ปกติ หายไปไหนคนขโมยไปคนโกงไปอยู่ยังอยู่ครบ นะ นะฮะไอ้พวกที่กระพือข่าวหน้าแหกหมอไม่รับเย็บไปรอบมาแล้วนะครับ อย่างที่ผมเรียนยังอยู่ครบไปไหนไม่ได้ไปติดคุกกันหมดแล้วนะป่านนี้ติดคุกไปแล้วนะส่วนเงินประกันสังคมรัฐบาลไหนก็หลายรัฐบาลนำเงินประกันสังคมไปลงทุน ซื้อหุ้นเอกชนบ้าง เป็นถือตราสารหนี้บ้างซื้อธนบัตรพันธบัตรบ้าง นะครับหลายรัฐบาลละที่ทำแบบนี้ นั่นคือสิ่งแรกที่เกิดขึ้นอะไรเงินประกันสังคมส่วนที่สอง การได้รับเงินประกันสังคมเนี่ยเป็นคนกลุ่มแรกเลยที่ผมเสนอว่าต้องเอาเงินประกันสังคมมาเยียวยาคนเหล่านี้ ให้เขาสักครึ่งหนึ่งก็ได้ นะหลังจากที่หยุดงานก็ตอนนี้ก็จะให้ครึ่งหนึ่ง ห้าพัน แต่ หม่อมเต่าเนี่ยบอกว่าจะให้ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือเกินครึ่ง แต่ไม่ใช่เกินครึ่งแค่นี้เขาจะเอา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยจะให้มากกว่านี้ นะครับ คำถามของหม่อมเต่าก่อน ที่ท่านกำลังคิดว่าตกลงมันจะยาวไหม มันก็จะยาวประมาณเฟสแรกสามเดือนเฟสสอง หกเดือนก็วางเฟสสองยังไม่ทำตอนนี้วางเฟสแรกอยู่ นะครับตอนนี้ต้องทำสามเดือนให้จบ ที่ล่าช้าที่ผ่านมาเงินประกันสังคมเพราะอะไรเวลาจะไปรับเงินประกันสังคมต้องมีนายจ้างกับลูกจ้างปรากฏว่าลูกจ้างไปขอลงทะเบียนเพื่อรับเงินทดแทนประกันสังคมแต่ลูกนายจ้างไม่ยอม ไปลงนาม ไม่ยอมไปเซ็นมันต้องเซ็นคู่กันเพราะว่านายจ้างก็ชดเชยลูกจ้างก็ชดเชยเข้ากองทุนประกันสังคมร่วมกัน นะครับพอชดเชยร่วมกันเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือหักเงินเดือนทั้งสองฝ่ายนายจ้างก็ต้องจ่ายลูกจ้างก็ต้องจ่ายจ่ายเสร็จก็ไปให้กองทุนประกันสังคมกองทุนประกันสังคมก็จะเก็บเงินเหล่านี้ก็คือเงินเงินของลูกจ้างกับนายจ้างถ้าจะเอาออกก็ต้องทั้งลูกจ้างทั้งนายจ้าง ผมก็เคยเสนอว่าถ้าไม่ได้ก็ให้เจ้าที่ทำการพิจารณาเป็นการชั่วคราวในยามสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะกำลังวิกฤตบางคนก็ล่าช้าตอนนี้จ่ายไปแล้วยังก็จ่ายกันเป็นล้านละเป็นล้านคนที่รับแล้ว นะปัญหาก็เลยน้อยลงแต่หม่อมเต่าอยากจะให้มากกว่านี้จาก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้อยู่แล้วจากเงินเดือนอยากจะให้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือมันเกิน ห้าพัน บาทมาแล้วอยากจะให้มากถึง เก้าพันสามร้อย บาทหรือไม่เกินไม่ต่ำกว่า หกพันสามร้อย ถึง เก้าพันสามร้อย อยากจะให้มากกว่านี้ เรื่องของเรื่องก็มีแค่นี้ นะครับส่วนบอร์ดเขาเห็นด้วยไหมเขาบอกว่าเฮ้ยถ้ามันถ้ามันให้มากกว่านี้สิ่งที่ตามมามันจะมีผลเรื่องของ คนต้องจ่ายเงินเยียวยาเนี่ย หลังจากไหนหลังจากเกษียณ เกษียณอายุเกินหกสิบปีต้องจ่ายล็อตใหญ่นะมันจะไม่พอนะหม่อมเต่าก็บอกพอ ว่าไงเขาบอกพอ นะครับ มันสามารถบริหารจัดการได้หกเดือนก็บริหารได้ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเชิงการบริหารการปกครองเนี่ย หลักง่ายๆเลย ให้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทแค่นั้นน่ะ ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องไปเถียงกัน ให้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท นะครับ ต้องเท่าเทียมกับ กลุ่มที่ตกงานได้รับเงินจากอะไรที่ได้รับมาเนี่ย ห้าพัน บาท ต้องได้ไม่ต้องเท่ากันนะ อย่างน้อยก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากันแค่นี้ เพราะตอนแรกที่ผมให้ไปเอากองเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ยเพราะเงินกองทุนประกันสังคมมันมีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปกู้ไม่ต้องไปยืมไม่ต้องไปเอาอะไรใครมันมีอยู่แล้วเป็นสิทธิ์ที่เขาได้รับให้ไปเลย และเงินกองทุนนี้ต้องเร่งจ่าย นะแต่ปรากฏว่าล่าช้าที่สุดหม่อมเต๋าก็บอกมันเกิดจาก ถ้าไม่คีห้าพันคนก็ไม่ได้อันนี้ก็ไปแก้ระบบเอง จ้างเจ้าที่มาเพิ่มตั้ง หนึ่งพันสองร้อย คนละ นะต้องแก้ปัญหาเอง นะครับ เกมมันจะยาวไหมนะยุทธศาสตร์ไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือโควิด สิบเก้า จะอยู่กับเราอีกนานหรือเปล่าผมเรียนว่าอีกยาว นะครับแต่เราก็ต้องระวังป้องกัน นะครับวิธีการทำอย่างไรในการระวังป้องกันนะไม่ยากหรอก ก็ใส่หน้ากากใส่ถุงมือออกไปไหนเอาดอไปเจอที่สาธารณะก็ใส่ซะ นะครับนั่นคือวิธีการ นะครับ แล้วการเยียวยาเนี่ยรัฐบาลต้องเยียวยาให้ถูถึงทุกคน ทุกคนนะคนต่างด้งต่างด้าวตั้ง โรงทงโรงทานผมเห็นโรงทานโอ้ผมดีใจ ดีใจนะเออ แรงงานต่างด้าวพม่าลาวเขมรก็ได้มาใช้บริการของโรงทานประชาชนทั่วไปก็มาใช้คนโรงทานผมเห็นทหารมาตั้งโรงทานโอ้โหคนนี่ต่อแถวยาวผมดีใจมากเลย โอ้แนวคิดมันได้ประโยชน์เว้ย คดีลักวิ่งชิงปล้นที่มันควรจะเพิ่มขึ้นมันน้อยลงว่ะเออจริงเว้ย สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น นะครับ สรุปเงินประกันสังคมเนี่ย ทำไงก็ได้ฮะ ให้มันไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท จาก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่อย่าให้ต่ำกว่า ห้าพัน บาท หลักมีง่ายๆแค่นั้น นะครับความห่วงใยของคณะกรรมการกองทุนประกันสังคมนั้นดีไหมที่จะส่งผลมันจะส่งผลกระทบระยะยาวก็ดี ส่วนฝ่ายค้านบอกว่าถ้าไม่ได้ก็ปลดแม่งไปเลยก็เป็นวิธีคิดของเด็ก เด็กมันเห็นชั้นความคิด นะมันเห็นชั้นความคิดของมนุษย์ เป้าหมายของมันคือไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทแค่นั้นนะไม่มีอะไรมากเขาจะเห็นด้วยเขาไม่เห็นด้วยทุกคนมีสิทธิ์ คำพูดของประชาชนตัวเล็กๆมันก็มีค่า อันนี้คำพูดของคณะกรรมการที่เป็นปลัด นะฮะที่เป็นข้าราชการระดับสูง จิ้งจกทักยังต้องฟัง นี่เขาทักไม่ฟังเดี๋ยวถึงเวลาปลายยกมาเงินไม่มีเอาแล้วไม่ไม่เขาบอกไม่ฟังงั้นเงี้ยไปปลดเขาอีก หลักของมันมีแค่นี้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ส่วนจะทำยุทธวิธีไหน ก็แล้วแต่นักบริหาร ว่าจะบริหารอย่างไร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ตลอดมาทุกชีวีนั้นมีความหมาย ทุ่มเทกายดูแลรักษาปวงชน มาวันนี้พบผ่านภัยเจอพายุฝน เราทุกคนพร้อมฝ่าฟันพยันตราย ในกองทัพไทยนี้ขอเราเป็นหน่วยกล้าตาย พร้อมพลีกายเพื่อพี่น้องประชาชน เราทุกคน จะสู้แม้ชีวาวาย เพื่อวันใหม่ สดใสหลุดพ้นโรคา